สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาบอกข้อแตกต่างของกุ้งฝอยทะเลกับกุ้งฝอยน้ำจืดหน่อยนะครับนะ เพราะว่ามีหลายคนสงสัยครับ ว่ามันต่างกันยังไงครับ ส่วนใหญ่ก็จะเจอแต่กุ้งฝอยน้ำจืดกันใช่ไหมครับ ที่เราเคยกินเอามาทำกุ้งเต้นอะไรประมาณนี้ครับนะก็ข้อแตกต่างของกุ้งฝอยทะเลนะกับกุ้งฝอยน้ำจืดแล้วกันนะ จะเรียกอย่างนี้นะครับ กุ้งฝอยทะเลเนี่ยเขาข้อดีเขาคือจะไม่มีกรีครับกรีกรีคือตรงที่หัวที่เป็นแหลมๆครับ ที่มันจะเอาไว้ทิ่มปาก <laughs> ทิ่มมือเราเนี่ยครับนะเขาจะไม่มีตรงนั้นเลยครับ แล้วก็ จะนิ่มตัวเขาจะนิ่มนะนิ่มเป็นปกติครับ แต่มีเปลือกนะ แต่ว่านิ่มครับ เอ่อซึ่งถ้าเรา เอามาประกอบอาหารเนี่ย คือเราเรากินไปเนี่ยมันจะไม่รู้สึกว่ามันระคายเคืองปากเลยครับนะมันจะแบบเคี้ยวได้ถนัดนะไม่ต้องคอยหลบเหลี่ยมอะ <laughs> นะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ใช้ทำอาหารปรุงอาหารก็ได้นะ แล้วก็ มีคนถามว่ามันใช่กุ้งเคยไหม อ่า มันคือกุ้งเคยนะ จริงๆมันอยู่ในประเภทกุ้งเคยครับ แต่กุ้งเคยจริงๆที่เขาใช้ทำกะปิอ่ะ มันจะตัวเล็ก เล็กกว่าที่ผม เอามาขายนะ มันจะเล็ก เล็กเลยเล็กยิบเลยนะครับนะ แต่กุ้งเคยของผมเนี่ยเขาจะเรียกว่ากุ้งเคย กุ้งโก่งนะจะเรียกกุ้งโก่งมันจะตัวใหญ่ใหญ่กว่ากุ้งกุ้งเคย ธรรมดานะบางคนอาจจะไม่ไม่ไม่เคยเห็นเพิ่งอาจจะเพิ่งเคยได้ยินคำนี้ด้วยซ้ำไปนะมันเคยโก่งมันจะตัวใหญ่กว่า อ่าถ้าเทียบมันก็จะเป็นประมาณกุ้งแห้ง กุ้งแห้งไซส์เล็กแต่ไม่เล็ก ยิบนะ อ่าสาเหตุที่ว่าเราไม่ใช้กุ้งเคยตัวเล็กยิบยิบเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมบางครั้งเนี่ย ด้วยความเล็กของมันเนี่ยมันมันเล็กเกินไปแล้วปลาตู้เนี่ยบางครั้งมันหลุดกองเข้าไปครับนะมันก็จะส่งผลทำให้ ให้ให้น้ำเสียได้นะด้วยความเล็กเกินไปเนี่ยนะอืม นั่นนะครับ แล้วมันก็จะไปติดแล้วมันก็ล้างยากครับแต่ไอ้กุ้งที่ผมใช้เนี่ยมันจะตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงแล้วมันก็ไม่มีกีที่หัว แล้วมันก็เป็นกุ้งน้ำเค็มครับแล้วกุ้งน้ำเค็มข้อดีคือยังไง อ่าในแหล่งในแหล่งของเขาเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีพวกปรสิต นะคือมันจะสะอาดกว่ากุ้งน้ำจืดที่ว่ามันเป็นบ่อน้ำน้ำขังใช่ไหม พอนึกออกใช่ไหมครับว่าน้ำจืดเนี่ยกับน้ำเค็มเนี่ย ในความเค็มเนี่ยมันมันค่อนข้างจะสะอาดกว่าแต่มันไม่ใช่สะอาดร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ถ้าเกิดเทียบกันเนี่ยในน้ำจืดเนี่ยน้ำจืดมีปิงมีอะไรใช่ไหมที่เป็นเชื้อโรคใช่ไหมอะไรประมาณนั้นนะไข่พยาธิอะไรประมาณนี้มันเกิดได้ครับถ้าเป็นน้ำขังนะ ดูแลบ่อไม่สะอาดนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างนะครับที่เราที่ว่าเราเนี่ยใช้ใช้เป็นกุ้งกุ้งฝอยน้ำเค็มกุ้งฝอยทะเลที่เราเรียกกันนะครับนะที่เอามาจำหน่าย มันก็จะค่อนข้างสะอาดกว่าพูดง่ายๆแล้ว กุ้งของเราเนี่ย เราเอามาจากเรือเล็กนะครับ ออกวันต่อวัน กุ้งฝอยทะเลเนี่ย ออกวันต่อวัน ไม่ใช่เป็นกุ้งใหญ่ลากอวนที่แบบไปวันนี้อีกสองวันกลับครับ ซึ่งแบบนั้นนะบางครั้งเนี่ย มันจะไม่สด สดไม่พอนะครับ แล้วบางเจ้าเนี่ยมันก็อาจจะมีการใช้สารเคมีบางอย่างนะครับ ที่เรารู้ๆกันดีอยู่ แต่ของเราเนี่ยมันเป็นเรือเล็กออกวันต่อวันครับ เช้า เช้าไปเย็นกลับ หรือว่าออกอ่ากลางคืนแล้วก็เช้าเข้านะครับ แล้วก็ต้องกุ้งพวกนี้มันต้องรีบทำด้วยนะ เพราะว่ายิ่งเป็นตัวเล็กเนี่ย มันจะแบบเสียง่ายเน่าง่ายครับ มีกลิ่นง่ายนะ บางคนคงเคยเจอนะครับนะ พวกใช้อาหารสดแบบนี้ที่ว่าเป็นกุ้ง แนวเนี้ยจะออกแดงแดงส้มๆนะครับ อันนั้นก็เกิดจากการที่กระบวนการวิธีทำเนี่ยมันมัน ไม่ดีนะ แต่ของเราทำเนี่ยคือจะอยู่ในการควบคุมอุณหภูมิตลอดเวลาครับ แต่จะต้องที่เราทำเราเปลืองน้ำแข็งมากครับ เพราะเราใช้น้ำแข็งในการ ดองเขา ดองในที่นี้คือสมมติเราขึ้นจากทะเลใช่ไหมเราใช้น้ำแข็ง และ เพื่อให้มันสดตลอดเวลาเราจะไม่ปล่อยให้มันอยู่ตามลำพังครับ เพราะว่ามันแบบยิ่งตัวเล็กอะคือมันยิ่งเสียง่าย ลองลองดูก็ได้ครับ เอาเอากุ้งคุณมาเนี่ยลองดูได้ยิ่งตัวเล็กยิ่งเสียง่าย บอกไว้อย่างนี้เรายิ่งต่างจังหวัดอ่ะบางบางเจ้าเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้อยู่ติดทะเล เหมือนเหมือนของเราเนี่ยเราอยู่สมุทรสงครามมาติด อ่าวอยู่แล้วครับดอยหลอดเนี่ย คือขึ้นมาขนาดเราขึ้นมาเนี่ยเรายังต้องรีบเลยนะครับ เพราะว่าเราเราเราดูรู้ว่ากุ้งมันจะ ดีไม่ดียังไงนะครับนะถ้าชุดไหนเนี่ยมันเริ่มจะไม่ดีแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะ รู้ว่ามันเอามาทำแล้วมันจะต้องมันจะต้องมีช่วงเวลาที่เราจะต้อง แพ็คใช่ไหม ล้างอะไรประมาณนี้มันไม่ดีแล้วเขาจะเอาไปทำกะปิเลย จะโละไปทำกะปิเลยครับ แล้วก็ จะไม่ใช้เอามาทำเป็นอาหารอาหารปลาครับ เพราะว่ามันจะ เขาเรารู้ว่ามันไม่ทันไงแต่ถ้าเกิด ปกติแล้วเราก็จะรู้เวลาถ้าเราทำบ่อยๆเราก็รู้จะรู้เวลาแล้วก็จะมาทำเนี่ยครับนะใช้น้ำแข็งเอามาล้างในช่วงที่ล้างนี่ก็ล้างน้ำ น้ำเย็นนะเอาขึ้นมาเสร็จแพ็คใส่ถุงเสร็จก็ต้องใช้น้ำแข็ง อ่า โปะไว้ครับเพื่อรักษาอุณหภูมินะแต่แต่ละถุงนะไว้นะครับก่อนที่จะไป เข้าตู้แช่เพื่อทำให้มันแข็งครับ ซึ่ง รายละเอียดต่างๆเนี่ยบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะบางคนแบบเอ้ยทำไมกุ้งเจ้านี้ทำไมมันแพงเจ้านั้นทำไมมันถูกนะครับ คือ นึกออกไหมครับนึกออกนะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรามีวิธีการทำของเราเนี่ย ซึ่งแต่ละวิธีเนี่ยมันต้องมีค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็ต้องเป็นไปตามนั้นใช่ไหม เออถ้าเราจะถูกกว่านั้นน่ะมันก็จะไม่ได้กุ้งที่มันมีคุณภาพ ที่ว่าเราต้องการนะครับนะถ้าเราดูแต่ราคาอย่างเดียวเนี่ยคุณก็อาจจะมองไม่เห็นตรงนี้นะอันนี้อันนี้คือซึ่งซึ่งเราก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกแล้วแล้วแต่ครับแล้วแต่แต่ว่าเราเราเราไม่อยาก อ่าให้ เขาสั่งไปแล้วแล้วมันผิดหวังอะนึกออกไหมครับนะเออ เราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดอะถึงแม้ว่าบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมไอ้บะไอ้อย่างนี้มันแพงอย่างนี้มันถูกครับ มันต้องไปถามถึงรายละเอียดของเขาด้วยครับว่าเขามีวิธีขั้นตอนการทำอย่างไร อ่า เหมือนข้าวผัดครับนะ ข้าวผัดตามร้านธรรมดาเนี่ย ถ้าเราดูแค่ข้าวผัดเนี่ย มันก็อาจจะ เจ้านั้นถูกเจ้านี้แพงแต่ถ้าเกิดคุณลองไปถามเจ้าแพงกับเจ้าถูกว่า เขาใช้ข้าวอะไร เขาใช้หมูประเภทไหนนะอะไรต่างๆองค์ประกอบต่างๆเนี่ยผักในการประกอบจะเป็นผักผักปลอดสารไหมเป็นผักอะไรไหมอะไรเงี้ยมันก็จะมีวิธีการของเขาอีกซึ่งมันทำให้ต่างรสชาติมันก็ต่างกันทั้งที่ชื่อเนี่ยมันเหมือนกันครับอันนี้ก็คือก็ต้องดูในรายละเอียดพวกนี้ด้วยครับจะดูแต่ราคาอย่างเดียวเนี่ยมันก็อาจจะ อ่า ไม่ใช่นะอันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันนะฝากไว้เออ ส่วนการขนส่งของเราเนี่ยจะเป็นขนส่งของแช่แข็งโดยเฉพาะเลยเราไม่ได้ใช้ขนส่งทั่วไป นะครับ เพราะว่ามันมีการกรณีที่ว่าส่งล่าช้าเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้นะอย่างกรณีที่เคยเจอไอ้พวกเทศกาล หกหกหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดแปดแปดเนี่ยพวกนะลดราคานะพวก Shopee Lazada อะไรประมาณนี้มันทำให้สินค้าเรามันตกค้างครับมาตกค้างเสร็จมันก็เกินเกินวันของมันก็เสียไอ้ของเสียมันก็ไม่เท่าไหร่นะมันเคลมได้ครับแต่ว่า อาหารลูกค้าหมดครับอาหารลูกค้าหมดแล้วมันยังไงครับมันต้องใช้แล้วไงคือจังหวะนั้นมันต้องใช้แล้วจะมารอเคลมนี่มันก็อีกหลายวันอะไรประมาณนี้มันก็นั่นแหละครับผมก็เลยเลือกใช้บริการแบบแบบนั้นไปเลยครับนะเพราะว่ามันไม่เข้ากับไม่เข้ากับเราด้วย ไม่เข้า คือไม่ไม่ตรงกันคุณภาพไม่ตรงกันนะประมาณนี้เราก็เลยใช้ของ Inter Express เลยเขาจะมีการ ควบคุมอุณหภูมินะครับนะมีรถแล้วก็ถ้าข้ามวัน ล่าช้าเขาก็จะเอาไปแพ็คใส่ตู้แช่แข็งไว้ให้ครับแล้วพรุ่งนี้ค่อยส่งใหม่นะครับมันก็เลย ทำให้สินค้าไม่เสียหายนะครับประมาณนี้ถึงแม้ว่าจะเสียหายเขาก็มีรับประกันนะสามารถแจ้งมาได้แจ้งมาได้ครับถ้ามันฉุกเฉินจริงๆแต่ก่อนเนี่ยมันมีกรณีที่ว่าโควิดครับบางพื้นที่ ศูนย์เขาเขาติดโควิดเขาก็เลยปิดนะครับ <laughs> อะไรประมาณนี้เขาก็มีการเคลมได้นะไม่มีปัญหาแจ้งมาทางเราได้เลยก็ให้ข้อมูลไว้แล้วกันนะสำหรับใครที่สั่งสินค้าจากเราครับไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวเรื่องสินค้าเสียหายครับส่งถึงบ้านทั่วประเทศครับนะก็สนใจก็ทักมาได้ครับสำหรับใครสนใจกุ้งฝอยทะเลนะครับ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับนะมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วก็ฝากคำถามไว้ได้นะสำหรับคนที่สงสัยเรามีอาหารหลายตัวครับ ไปแล้วครับ